สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการฐานพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการฐานพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่โครงการทหารพันธุ์ดี ดำเนินการนำลูกปลานิลจิตรลดาที่อนุบาลไว้ในบ่อซีเมนต์ประมาณ แปดหมื่น ตัว ลงอนุบาลต่อในกระชังขนาด ห้าคูณแปดคูณหนึ่งจุดห้า เมตร จำนวน สอง กระชัง เพื่อให้ได้ขนาดเตรียมสำหรับแจกจ่ายให้กับหน่วยงานราชการและราษฎรที่ขอรับการสนับสนุนในพื้นที่ภาคใต้ ณ ฐานผลิตพันธุ์ปลาโครงการประมงหมู่บ้าน นทพ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการฐานพัฒนา ตำบลหนองหงส์ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน จบข่าว สุรยาเจโซอ่าน